กิจกรรมบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลแสนไกลตอนสุดท้าย ดินแดนมิติมายาเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วใครที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ มาฟังเนื้อเรื่องสรุปจบกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปจบเนื้อเรื่องของกิจกรรมประจำ patch สองจุดแปด นี้ ในบทที่ หก สุดท้ายครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ สามารถเติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องของเรากันต่อครับพอเรากลับมาที่เครื่องจักรประหลาดนะครับ ปรากฏว่าเราเจอเจ้าฟาตุยเพอร์ซิคอปที่เราเจอในวันแรกครับผมกำลังบ้าคลั่งเลยทุกคน คาซึฮะก็จับทุ่มไปสักหนึ่งทีครับ ให้มีสติเนาะเขาเนี่ยดูเหมือนจะหลอนกว่าวันแรกมากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็ให้เบาะแสว่าเครื่องจักรกลตัวนี้มันมี report กระจัดกระจายอยู่บริเวณรอบๆนี้ครับ เราก็เลยไปรวบรวมต่อครับ มาบริเวณแคมป์ใกล้ๆด้านหลังนะครับผมกดตรวจสอบไป ในบันทึกการทำงานของเพอร์ซิคอปนะครับก็ได้พูดถึงตัวของเครื่องจักรตัวนี้นะครับว่ามันเป็นการทำงานเกี่ยวกับมิติภาพลวงตาอะไรแบบนี้ครับซึ่งเป็นการลอกเลียนวิถีของเทพองค์หนึ่งครับโอ้มีเรื่องของ skill เทพมาเกี่ยวข้องด้วยทุกคน แต่ว่าการทดลองนี้เนี่ยมันไม่สำเร็จนะครับคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นบ้าไป ซึ่งตัวของเพอร์ซิคอปเองเนี่ยวันก่อนก็เพิ่งกลายเป็นบ้าคลั่งแบบนี้ไปนะครับนอกจากนี้ในรายงานเนี่ยก็ยังได้เขียนถึงแกนพลังงานที่กระจัดกระจายอยู่บริเวณรอบๆเกาะแถวนี้ครับและก็ได้เห็นต้นฉบับแผนที่ของมันครับโดยจากตัวของแผนที่นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีจุดหลายๆจุดนะแล้วก็จะมีจุดขีดขีดการจุดเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราจะวนซ้ายวนขวาแบบนี้ครับจากนั้นนะครับเราจะไปยังจุดแกนพลังงานทั้งสามจุดครับ พอเรามาถึงจุดพลังงานแรกนะครับเราก็จะมาเจอกับแท่นนี้นะทุกคนซึ่งมันมีให้เรากดหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผม หากใครจำกันได้นะครับตัวของหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมันก็จะอยู่ในตัวของแมปที่เขาใบ้ให้เราครับหรือถ้าใครไม่อยากดูเนี่ยก็หมุนตามผมก็ได้นะอย่างแท่นแรกอันนี้นะครับให้เราหมุนแบบขวาซ้ายซ้ายนะครับผม เราก็เริ่มที่ขวาหนึ่ง แล้วก็ซ้ายอีกสองทีครับ ซ้าย แท่นถัดมาฝั่งนี้นะครับเราจะหมุนแบบขวาขวาซ้ายครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยเป็นขวา ขวา แล้วก็ซ้ายครับ พอหมุนถ้าเราหมุนถูกต้องแล้วนะครับตัวของแกนพลังงานมันจะตกลงมาครับเราก็เก็บเข้าไปครับผม ไปกันต่อที่จุดถัดมาครับจุดที่สองมาที่ตรงกลางกัน ผมขอเริ่มจากอันทางขวานะครับผมอันที่ใกล้แท่นวาร์ปที่สุดนะอันนี้เราจะหมุนแบบซ้ายซ้ายขวานะครับ ซ้ายซ้ายขวา อ่าถ้าสำเร็จปุ๊บเจ้าแท่นเนี่ยมันก็จะตกลงแล้วเราก็จะหมุนต่อไม่ได้นะครับ ถัดมามาด้านอันล่างนะครับผม อันล่างตัวนี้จะเป็นขวาซ้ายขวาครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับฝั่งนี้นะจะเป็นขวาซ้ายครับผม เรียบร้อยครับแกนพลังงานที่สองครับ ต่ออันที่อันสุดท้ายครับฝั่งนี้ มาถึงแกนพลังงานอันสุดท้ายนะครับผมขอเริ่มจากฝั่งด้านบนก่อนนะครับ ฝั่งด้านบนเราจะหมุนแบบซ้ายซ้ายขวานะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอันครับเดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะเจอกับอีกหนึ่งอันนะอันนี้เป็นขวาซ้ายขวาครับ พอขวาซ้ายขวาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีตัวของแกนตกลงมาก็กดเก็บไปครับนำแกนพลังงานทั้งสามอันนะครับกลับมาใส่เจ้าเครื่องประหลาดนี้ครับพอเราใส่ตัวของแก่นพลังงานลงไปนะครับเจ้าเครื่องเนี้ยก็กลับมาทำงานปกติครับคนที่ฟั่นเฟืองอยู่แถวนี้นะก็เจ้าพวกฟาตุยเนี่ยก็เดินกลับมาที่ค่ายครับแล้วเขาก็บอกเอ้ยไม่ได้มาหาเรื่องครับผมเขาแค่เดินมาดูเฉยๆถ้าเกิดว่าแท่นมันซ่อมได้แล้วเขาก็โอเคครับแล้วก็ไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นจากนั้นเราก็กลับไปที่แคมป์ของน้องคลีเหมือนเดิมครับ พอเรากลับมาที่เกาะนะครับผมจากการการเดินทางทั้งหมดในห้าวันนี้นะครับเราก็เจออะไรมากมายเลยแม้ว่าเราจะซ่อมเครื่องนั้นแล้วนะแต่ว่าตัวของเกาะแต่ละเกาะเนี่ยยังไม่หายไปนะครับคงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยในการที่ทำให้เขาหายไปและแต่ละคนเนี่ยก็พูดถึงอาหารในแต่ละเมืองของตัวเองครับทุกคนก็ enjoy กับ moment ตรงนี้เนาะแล้วพลังของโมนาเนี่ยก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะแล้วโมนาก็มีการบอกว่าดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเฝ้าดูเขาอยู่ไกลๆครับเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งโมนาเนี่ยตรวจจับไม่ได้นะครับจากนั้นเราก็ปลีกตัวออกมาครับขอโทรหาเวนติสักหน่อยรอบนี้โทรติดครับพอเราเล่าเรื่องราวต่างๆให้เวนติฟังเวนติก็แบบโอ้หรอมันเป็นเรื่องที่มันตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเวนติก็คือไม่สนใจอะไรนั่นแหละครับแล้วบอกว่าให้เราเนี่ย enjoy กับการหยุดฤดูร้อนของเราไปครับหลังจากนั้นนะครับไพมอนเนี่ยก็แยกตัวออกไปแล้วเราเนี่ยก็มีเสียงเข้ามาในหัวครับเป็นเสียงของผู้หญิงคนเดิมที่โทรมาหาเราครั้งก่อนครับเขาก็มาถามเราว่าเป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ต้องสนใจหรอกนะว่าเขาเป็นใครเนี่ยเขาแค่เป็นนกตัวหนึ่งที่บินผ่านมาครับแล้วบังเอิญว่าเจอพลังของเกาะเนี้ยที่มันมีลักษณะที่คล้ายกับพลังของเขาเขาก็เลยหยุดดูแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็คงจะได้พบกันนะแล้วก็หายไปครับและในตอนนั้นเองครับก็มีสัญลักษณ์ของธาตุไม้เกิดขึ้นที่ด้านหน้าเราด้วยครับก็คาดว่าเสียงนี้นะน่าจะเป็นเทพไม้หรือว่าคนที่มาจากเมืองซูเมรุแน่นอนครับและก็เป็นอันจบเรื่องราวทั้งหมดในเกาะนี้ครับผม จบเรียบร้อยนะครับสำหรับบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลแสนไกลครับเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆเนื้อเรื่องในรอบนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับมีความตื่นเต้นน่าสนใจขนาดไหนมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วสำหรับผมนะผมชอบเนื้อเรื่องนะครับแต่การที่เขาเอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาแนบเอาไว้กับ dungeon ที่หนาแน่นขนาดนี้แอบเหนื่อยเหมือนกันครับในการเล่นแต่ละวันแล้วก็ dungeon ในแต่ละวันเนี่ยมันมาติดกันทุกวันเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาดีไซน์ตัวของ dungeon ต่างๆแล้วก็ตัวของเกาะเนี่ยมาให้เราเล่นกันถึงสี่สิบสองวันนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบเล่นก็ได้ใครมีเวลาเนาะก็ค่อยๆไล่เล่นตามไปเรื่อยๆนะครับก่อนจากการขอขอบคุณ เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบเอ็ด Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกิจกรรมต่อไปนะครั้งนี้ต้องการกำลังใจมากๆเลยทุกคนเพราะว่ากิจกรรมรอบนี้ quest เหนื่อยมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็โมนาก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.